สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
รีวิวจักรยานที่แตกตัวจาก1เป็น4เป็นไปได้ยังไง ต้องดู
เอาเลยเอาเลย
ชายสองคนนี้
ดูทาง
วางแผนจะขโมยจักรยาน
เอาเลย
ก่อนจะลงมือต่างคนก็ต่างตื่นเต้นแต่พอลงมือขโมยกลับทำได้สำเร็จอย่างง่ายดายแม่ไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่ามันจะหมูสักขนาดนี้
เฮ้ย สุดยอด
โอ้ยมันได้เนี่ย
นี่วะ
นี่ สองคนก็ขี่จักรยานซ้อนกันมาแล้วก็เจอจักรยานอีกคันฝ่ายลูกน้องโลเลครับเห็นจักรยานอีกคันสวยกว่าก็ขอเปลี่ยน
เฮ้ย
พี่คันนี้พี่ คันนี้ดีกว่าคันนี้มันเก่าแล้วเปลี่ยนเอาคันนั้นดีกว่า
เปลี่ยนทำไมเล่าคนละคันไปเลย
คันนี้มัน
แต่ฝ่ายลูกพี่น่ะสิแกโลภมากบอกไม่ต้องเปลี่ยนเอาเพิ่มอีกคันไปเลย
พี่
เฮ้ย
คันนี้นี่คันนี้ใหม่เลยเนี่ยวัยรุ่นด้วยนี่ พี่เอาคันผมเปลี่ยนเถอะ
จะเปลี่ยนทำไมวะจักรยานขโมยง่ายจะตายอย่างเงี้ยเฮ้ยแม่งเต็มหมดเลยวะเฮ้ยถือไว้ก่อน
เอาสองคันยังไม่พอนี่เอามันอีกสักคันไปเลยเป็นไง
เออ ไปเว้ยไปเว้ย
พี่
เฮ้ยทำไมวะ
พี่
เฮ้ย
ซื้อคันนี้ใหม่เลยพี่เอาคันนี้ไปเปลี่ยนดีกว่าเก่าแล้วเนี่ยคันเนี้ย
จะเปลี่ยนทำไมล่ะวะ
อะไรพี่เปลี่ยนที่เก่าแล้วขายไปนะคันนี้มองขายได้ราคา
เออคันนี้มีราคาแน่เลยวะ
เออดูดิ
เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเอามันไปเถอะคนละสองคันเองพากันเถอะ
โอ้ยขโมยมันสี่คันไปเลยน้องเอาเลยเอาเลย
เอาได้ช่วงเอาได้เอาไว้ก่อนวะ
เอาได้อยู่แล้วเอาไปเลย เอาเข้าไป
ไปเถอะ
โอ้ยอะไรกันเนี่ยจะเอาถึงสี่คันเลยเหรอ
ลำบากไหมเนี่ยน้องจากที่ขโมยน้อยๆก็ไม่ผิดสังเกตหรอกนะครับพอขโมยมาตั้ง4คันก็เลยตกเป็นเป้าสายตา ทีนี้ตำรวจเห็นก็คาดเดาได้ว่าต้องขโมยมาแน่ๆเลยเรียกให้หยุดเกิดเรื่องเลยครับ
เข้าบ้านครับ
ทำไมมีรถเยอะเลยเนี่ยฮะ
รถ ที่บ้านหลายคนครับ
เออเยอะผิดสังเกตเลยนะ
ไม่สังเกตหรอกครับที่บ้าน10 กว่าคนนะครับ
ใช่รถเราใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอางี้
จักรยานคันใหม่สุดเนี่ย ยี่ห้ออะไร
โอ้พี่รถเยอะแยะรถจักรยานหลายยี่ห้อผมจะไปจำได้ยังไงล่ะ ที่บ้านมีหลายคัน
ของตัวเองก็ต้องจำได้ดิฮะ
ของที่บ้านนะฮะหลายคนของพี่ของน้องของตาของยาย
งั้นเอางี้ มีช้อยให้เลือก กอไก่ เฟสสัน ขอไข่ ตราจระเข้ ขอควาย เซโรงัง เซโรงัง เอาล่ะครับ คุณพี่ตำรวจแกนึกออกแค่2ยี่ห้อ พอถึงตัวเลือกที่3แกก็เลยบอกมั่วๆไป เพราะยังไงคงไม่เลือกอยู่แล้ว เซโรงัง
อ๋อชัวร์เลยพี่ผมจำได้แน่นอนเลยจักรยานที่บ้าน ยี่ห้อนี้แน่นอนเลยครับผมจำได้ชัวร์
นี่ลูกพี่แกบอกว่าชัวร์แล้วคอยดูนะครับว่าแกจะตอบว่าอะไร
เซโลงังนะฮะเซโลงังนะฮะใช่เลยเซโลงังนี่แหละ
ใช่ งั้นไปโรงพัก
โอ้โหพี่เซโลงังอะมันยาลิสีดวงทวารแล้วพี่ไปพูดได้ไงไม่เคยดูในโฆษณาแท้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 
โอ้พี่นี่โอ้ไม่ได้เรื่องชื่อมันคุ้นๆนี่หว่าเซโลงังอะ
ต่อไปได้เซโรงังได้ยินอย่างนี้คุณตำรวจก็ไม่ลังเลจับไปเลยเพ่
คุณตำรวจฝากถามมาว่าเซโรงังเป็นยาแก้ปวดท้อง บอกไปได้ เซโรงังเป็นจักรยาน
ใครมีเรื่องดีใครมีเรื่องเด็ดส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ดตู้ปน2ปนฝบึงทองหลางกรุงเทพ10242